สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้คือพื้นที่ของพวกเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชม The Reporter นะครับขณะนี้ผมรายงานสดอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผม ในกิจกรรมครั้งนี้เป็นบรรยากาศของกิจกรรมงานเดินทะลุฟ้านะครับที่
ของคนใดคนหนึ่ง
ได้มีการเดินมาจากนครราชสีมานะครับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครโดยในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 17 ของการเดินทางซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของวันนั่นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางจากการเดินนะครับ 247.5 กิโล
ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นจุดประสงค์เดียวกันคือการสร้างการมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราจึงต้องส่งเสียงหัวใจของเราไม่ว่ากลุ่มไหนที่เขาจะออกแรงต่อสู้ถ้าเขาคือกลุ่มที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยถ้าเขาคือกลุ่มที่ต่อสู้กับเผด็จการถ้าเขาคือกลุ่มที่ต่อสู้เพื่อคนเท่ากันเราทุกคนก็จะร่วมกันและส่งใจเข้ากันใช่ไหมครับพี่น้องครับ
ในวันนี้เองนะครับคุณผู้ชมนอกจาก การเดินทะลุฟ้าแล้วเนี่ยที่เรียกร้องถึง3ข้อเรียกร้องนะครับได้แก่1คือปล่อยเพื่อนเรานั่นก็คือปล่อยตัวผู้ถูก คุมขังทั้ง4นะครับในเรือนจำกลางกรุงเทพมหานครที่มีคุณเพนกวินทนายอานนท์คุณสมยศแล้วก็หมอรำแบงค์นะครับ2คือการเขียนร่างรัฐธรรมนูญใหม่3คือยกเลิกมาตรา112นะครับและส่วน4ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นั่นก็คือการ ที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกนะครับผมซึ่งกิจกรรมในวันนี้นอกเหนือจากจะมีการปราศัยแล้วก็ยังมี
เพราะมันหน้าด้านอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่น้อง
วงดนตรีนะครับผมที่จะสลับกันขึ้นนะครับผมทั้งของ RAD สามัญชนนะครับผม และวงอื่นๆนะครับ
เราจะฟังกันเองทำได้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรา
ก็สำหรับกิจกรรมเดินทะลุฟ้าในครั้งนี้นะครับผมก็ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วถึงจุด เป้าหมายสุดท้ายนั่นคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช้เวลา 17 วันในการเดินนะครับ รวมระยะทาง 247.5 กิโลนะครับผม โดยในวันนี้เนี่ยจะทำกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจนถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับผมแล้วก็จะยุติลงนะครับ
เรามองพี่น้องเพื่อนฝูงของเราที่อยู่รวมกันตลอดในวันตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราเห็นท่านสารแก่นะอาชีพเพื่อ112ด้านหลังเราเห็นป้ายยกเลิกกฎหมายการค้าประเวณีด้านข้างเราเห็นประเด็นปัญหามากมายที่ร้อยรวมกันอยู่ที่นี่นี่คือพื้นที่ที่เราอาจจะรู้สึกว่าการเป็นประชาชนในประเทศนี้มันตัวเล็กเหลือเกินตัวน้อยเหลือเกิ แต่มันไม่ใช่น้ำหยดเล็กๆนะคะที่รวมกันเป็นมหาสมุทรมันคือทีละก้อนทีละก้อนที่ก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขึ้นมา
นี่แหละครับทุกคนคือการหลอมรวมในปัญหาทุกๆปัญหาและพวกเราทุกคนคือเจ้าของประเทศนี้เราเป็น
ก็ขณะนี้มีมวลชนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนอกเหนือจากการมาร่วมเดินแล้วก็ยังมีมวลชนที่มาร่วมฟังปราศรัยแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมในบริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโดยการจราจรเนี่ยมีการปิดทางขาเข้านะครับผมของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับตั้งแต่แยกคอกงัวนะครับผม แต่เส้นทางฝั่งขาออกยังเปิดปกตินะครับ
และแน่นอนค่ะว่าการอยู่ร่วมกันพวกเรานะคะในฐานะเป็นผู้สมัครวันนี้นะคะและเป็นนักดูพ่อแม่พี่น้องทุกคนเห็นเป็นกำลังที่ความสามารถของเรานะคะถ้าใครที่ถ่ายเก็บเลยนะคะจะได้อยู่ผมพยาบาลสาวอยู่กับพวกเราตรงข้างหน้าเลยนะคะอย่างที่เราได้ข่าวไปว่าการชุมนุมที่หน้าเดือดครั้งที่แล้วค่ะพี่บอยคะดิฉันมีความเชื่ออย่างนั้นแน่มาตลอดนะคะตั้งแต่ที่หน้าสยามจังหวะฉีดน้ำที่ ไม่เคยไปประท้วงไม่เคยไปชุมนุมค่ะพี่บอยเด็กมันเคย ก็กลัวเนาะเอาวะได้ยินมาว่าคุณกับนักข่าวไปลงไปกูวิ่งไปเลยเข้าที่เลย จุดแรกไปที่มันฉี่
ก็ในกิจกรรมบริเวณนี้นะครับก็จะมีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มฟรีนะครับผมรวมถึงมีรถสุขามาจอดให้บริการผู้มาร่วมกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
น้ำตาย้อยเอาวะเขาบอกว่าอยู่ข้างโรงพยาบาลจะปลอดภัย กูวิ่งไปเลย แกน้ำตาตกบนเตียงเลยค่ะไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยเลยนะคะประมาณนั้นค่ะ แต่นั้นเราพยายามสร้างพื้นที่ปลอดภัยอยู่จึงอยากให้มาอยู่ตรงนี้
ซึ่งมวลชนก็เริ่มมีการลงถนนแล้วนะครับตั้งแต่มาถึงนะครับผม
ที่ตำรวจนะคะที่อยู่รอบตัวเรานี่คือหน้าที่หลักๆคือมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะพี่บอย
ก็
ดีครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรับใช้ราษฎรใช่ไหมครับน้องครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่ตรงบริเวณโดยรอบนะครับตอนนี้คือคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยนะครับแต่พวกเราอยากให้เข้ามานั่งรวมกันตรงนี้เพราะอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็อยู่ในสายตาของพวกเราทุกคนเราจะร่วมกันมองกันและกันดูกันและกันดีไหมครับพี่น้องครับ
ได้ค่ะ
นั่งจ้องตากัน
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆและอย่างที่บอกไปค่ะพี่บอยคะเราไม่ได้มีเพียงแค่การไฮปาร์คปราศัยหรือแลกเปลี่ยนประเด็นเท่านั้นเรายังมีวงดนตรีที่มาร่วมดูแลพี่น้องในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เป็นวงดนตรีที่ผมฟังมาตั้งแต่ทำกิจกรรมนักศึกษานะครับ
สมัยยังหนุ่มๆเนาะ
สมัยยังหนุ่มๆตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะฮะแต่เป็นหนุ่มใหญ่
ค่ะ
จนวันนี้ครับ <laughs> ลูกสาวก็โตขึ้นแล้วครับเป็นผู้ใหญ่แล้วลูกเดียวกันกับผมด้วยนะครับ
เรียกว่าโตมาด้วยกันกับพี่บอยเลย
และเป็นวงดนตรีที่อยู่กับประชาชนมาโดยตลอด บรรเลงเพลงให้กับราษฎรมาโดยตลอดพร้อมหรือยัง
เอาละค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ เพราะฉะนั้นไปพบกับวงโฮปแฟมิลี่ครับ
ข้างหน้านี้ก็จะเป็นกลุ่มจากศิลปะปลดแอกนะครับ
ทำให้อาชีพขายบริการไม่ผิดกฎหมายนะคะ
ข้างหน้านี้ก็จะเป็นบูธของศิลปะปลดแอกนะครับผมที่ได้มีการ มาร่วมตั้งบูธนะครับผมเพื่อที่จะสกรีนเสื้อนะครับผม
วันนี้จะไม่พูดอะไรมากมายนะคะวันนี้มีเพลงมาฝากให้ฟังนะคะ เพลงนี้เชื่อว่าเพลงแรกจะชวนพี่น้องทุกคนที่นี่ร้องด้วยกันนะคะเพราะว่าเราก็จะสุดเรื่องกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมของทางนอกเหนือจากการเดินทะลุฟ้านะครับผมก็จะมีการสกรีนเสื้อนะครับผม สำหรับผู้ที่ต้องการ รับเสื้อจากทางงานนะครับหรือว่า นำเสื้อมาร่วมสกรีนนะครับผม
รักฉันไว้ ใจเธอ นะ ฉัน เอา ไว้ใจเธอ ได้โปรดจงรู้ว่าเธอ ฉัน อยู่ตรงนี้ที่มั่นใจ
<laughs> ในส่วนกิจกรรมของวันนี้นอกเหนือจากจะมีการเวียนขึ้นปราศัยนะครับผมก็จะมีการ มีวงดนตรีนะครับผมขึ้นเวียนสลับกันเล่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีทั้งวงสามัญชน RAD นะครับผมแล้วก็วงอื่นๆอีกนะครับผมที่จะขึ้นมาร่วมร้องเพลงแล้วก็เล่นให้ผู้มาทำกิจกรรมนั้นได้รับฟังนะครับผมซึ่งในขณะนี้เอง ทางวงสามัญชนก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันเวลา ผ่านแต่คืนวันทุกอย่าง ดินแดนที่ แต่ละครั้งที่เธอต้องการ ในสีขาวจะทำให้คน เกิดเรามากมายจะยินดีเสรี ปลดตัวที่ผ่านคนอื่นไม่เพียงเพ้อฝัน
นอกเหนือจาก กลุ่มของเดินทะลุฟ้าจากกลุ่มราษฎรนะครับผมแล้วก็กลุ่ม LGBT ที่เข้ามาร่วมในการเดินนะครับผมเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เองก็มีกลุ่มจากภาคีเซฟบางกลอยนะครับมาร่วมเดินในขบวนเช่นเดียวกันนะครับผมในช่วงของบ่ายวันนี้ รวมไปถึง ในกลุ่มของขบวนการประชาชนเพื่อความเป็นธรรมหรือว่า P-Move นะครับก็มาร่วมเช่นเดียวกัน
กาลครั้ง หนึ่ง มีผู้คน
ทางฝั่งนี้เองก็จะเป็น ทีมของทีมแพทย์นะครับที่คอย ดูแลนะครับผม ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าต้องการยานะครับผม
ไม่เพียงเพ้อฝัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เดินคนเดียวเดินไปไม่เห็นเส้นทาง
อ๋ออันนี้ก็มีหน่วยแพทย์บริการตรงนี้อีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนกิจกรรมของวันนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งเวลาเอาไว้เวลา 21 นาฬิกาของวันนี้นะครับที่จะมีการยุติลงนะครับผมในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งการปราศัยแล้วก็พูดถึงการเวียนขึ้นเล่นดนตรีสลับกันไปนะครับผม ก็ยังยืนยันที่มาชุมนุมโดยสันติวิธีและก็ต้องการเรียกร้องถึงข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อนะครับผมถึงการเดินทะลุฟ้าตั้งแต่นครราชสีมา มาถึงจุดสิ้นสุดปลายทางวันนี้นั่นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยใช้เวลาทั้งหมด17วันในการเดินนะครับระยะทางกว่า 247.5 กิโลเมตรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับกิจกรรมเดินทะลุฟ้านะครับผมวันที่ 17 ที่มาถึงจุดสิ้นสุดปลายทางของวันนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเดี๋ยวทาง The Reporter จะกลับมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้มวลชนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เริ่มมีการจับจองพื้นที่บนถนนกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
เป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าการขายตัวไม่ใช่อาชญากรรมค่ะ
หน้าเวทีเลยใช่ไหม
ครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับกิจกรรมเดินทะลุฟ้าในวันที่ 17 ที่มาถึงจุด เป้าหมายของวันนั่นคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกิจกรรมจะปักหลักถึง 21 นาฬิกา นะครับผมหรือว่า 3 ทุ่มนั่นเองนะครับผมและก็จะมีการยุติการชุมนุมหรือว่าสลายการชุมนุมต่อไปนะครับผมโดยการชุมนุมครั้งนี้ยังยึดหลักสันติวิธีนะครับผมและรวมถึงต้องการเรียกร้องถึง3ข้อเรียกร้องนะครับผมได้แก่การปล่อยตัวเพื่อนเราก็คือปล่อย คุณเพนกวินทนายอานนท์คุณสมยศแล้วก็หมอรำแบงค์นะครับผม2คือการเขียนร่างรัฐธรรมนูญใหม่3คือยกเลิกมาตรา112นะครับผมและที่เพิ่มมาใหม่นั่นก็คือการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีต้องลาออกนะครับผม ก็ ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศรอบๆบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมและตอนนี้วงดนตรีสามัญชนก็ได้เริ่มขึ้น เป็นวงแรกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ทางเรามีอะไรอัปเดตกันได้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ทาง The Reporter ผมเกียรติพงศ์โกมลมุสิกก็ต้องขอจบไลฟ์ชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ความสวยเลยกุหลาบ จากผู้ดีตีนแดงตกแหงตีนมา